อีกหนึ่งคลิปครับกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับกับผมกล้าเหมือนเดิมครับก็ เกริ่นไว้แล้วว่าจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับนั่นคือเรื่องของผู้ตัดสินคือ หลักๆนะครับก็ เมื่อวานนี้วันจันทร์เนาะมีการพูดถึงกันในเรื่องของการที่ทาง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับคุณนวลพรรณล่ำซำเนี่ยเธอเองก็ได้ไป พูดคุยพบปะกับผู้ตัดสินทั้งหมดนะครับที่มาประชุมกันแล้วก็หาทางออกร่วมกันในการจะคัดเลือกผู้ตัดสินครับในแมตช์ต่างๆหลังจากที่มีข้อพิพาทมากมายทั้งเกมสัปดาห์ก่อนหน้านู้นที่ คุณนวลพรรณเนี่ยเธอไปรับปากกับทางคุณมิติติยภัยรัตน์ว่าจะมาพูดคุยเรื่องนี้หลังจากเชียงรายเสียผลประโยชน์ในเกมเจออุทัยแล้วก็มีเหตุการณ์ล่าสุดใน T2 ครับที่เป็น โค้ชเขาวิ่งไปหา ไลน์แมนอ่ะแล้วก็เกิดจะมีบทบาทแห่งความเป็นนักมวยเกิดขึ้นเนาะสุดท้ายก็ตัวโค้ชคนนั้นโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้ก็ resign ออกไปลาออกไปเองนะครับเพราะว่ารับผิดชอบกับความเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีก็หลักๆนะครับถือเป็นเรื่องราวที่เหมือนจะใหม่แต่พอดูไส้ในในข่าวไม่ใหม่นะครับทั้งการ แก้ปัญหาหลักๆคือการจับสลากผู้ตัดสินในแต่ละสัปดาห์ดังนั้นในเดิมที่จะมีภาพเหตุการณ์ของการแถลงข่าวก่อนเกมที่ปีที่หายไปเนาะก็จะเพิ่มมาเป็นการจับสลากผู้ตัดสินซึ่งมีการเปิดไลฟ์สดในแมตช์ต่างๆไม่รู้ว่าการไลฟ์เนี่ยมันจะนำมาซึ่งความสดจริงหรือเปล่าหรือว่าเปิดเทปเก่ามาไลฟ์ก็ยังได้ก็ไม่สามารถมีใครเช็คได้แล้วก็ แต่สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีกับพวกทางผู้ตัดสินคือการที่ จะมีการ ให้มอบกรมธรรม์นะครับกับบรรดาผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอ่ะผู้ควบคุมการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นข้อดีมากเพราะว่าทุกคนเหล่านี้เดินทางหมดนะครับหลายคนก็เจอกฎระเบียบแต่ก่อนที่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนที่อยู่ใกล้ภูมิลำเนาเดิมของตัวเองเนี่ย อาจจะไม่สามารถเป่าเกมที่อยู่ใกล้บ้านได้ก็มีการปรับใหม่ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีผลเกี่ยวข้องในแง่ว่าเขาได้กลับบ้านเขาได้ไปพักผ่อนหย่อนใจกลับบ้านแล้วก็มีแรงกำลังใจมากขึ้นเพราะว่าเอ้ยกูเดินทางปลอดภัยมีกรมธรรม์แล้วนะครับอย่างไรว่ากูอุบัติเหตุเกิดขึ้นกูเสียชีวิตหรือว่าเหี้ยก็แล้วแต่มันก็จะมีการรับรองมาก็เป็นการช่วยได้เปราะหนึ่งครับให้บรรดาผู้ตัดสินเนี่ยเขาอยากไปทำงานมากขึ้นหรือว่ามองต่อผลประโยชน์ทับซ้อนน้อยลงนะครับซึ่งตรงนี้เองครับก็เป็นเรื่องที่ดีแหละนะครับแล้วก็มีการมอบเงินไปหลักๆทุกคนเลยเป็นพันคนเลยครับซึ่งก็ได้เสียงตอบรับที่ดีจากบรรดาผู้ตัดสินนะครับซึ่งผมว่าเขาน่าจะทราบอยู่แล้วว่าเดี๋ยวยังไงเสียบรรดา ทางคุณนวลพรรณเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการเอาประกันมาลงเหมือนอย่างที่ทีมฟุตบอลหญิงเคยได้นะครับ ก็ผมมองเองนะผมไม่ได้คุยกับเธอมาก่อนครับแต่คือว่าผมว่ามันภาพมันน่าจะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับส่วนที่มันดูจะแปลกๆคือเป็นการย้อนวัยกลับไปยุคสมัยก่อนผมเองก็ทันแหละเห็นการจับสลากผู้ตัดสินซึ่งเกิดขึ้นประมาณ1ฤดูกาลนะคือนั้นนะที่แบบว่าต้องมาคอยจับกันว่าใครได้อยู่ เกมไหนมีเวลาเตรียมตัวไม่นาน เกิดว่าเกมเตะเป็น Friday Night การจับสลากอาจจะเกิดขึ้นก่อน2วันซึ่งแปลว่าผู้ตัดสินเนี่ยกูต้อง standby เลยว่ากูจองเครื่องไปทันไหมเกิดกูจับโดนเชียงใหม่อย่างเงี้ยเชียงใหม่ยูไนเต็ดหรือว่าจับโดนเชียงรายต้องบินไปด่วนเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อการเดินทางของเขาการวางแผนครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นแง่หนึ่งแต่คือถามว่าของอังกฤษเขาก็เป็นแบบความโปร่งใสไหมก็มีความโปร่งใสในระดับหนึ่งเท่านั้นครับก็คือยังคงมีปัญหาวิวาทกับผู้ตัดสินแต่ธรรมชาติฟุตบอลเขาเคารพการตัดสินของเขาก็เลยทำให้เหตุการณ์มันไม่หนักมากขนาดเมืองไทยเหมือนเมืองไทยเนาะก็การจับสลากเนี่ยมันเป็นการย้อนกลับไปจุดหนึ่งจุดเริ่มจุดใหม่นะครับที่มันอาจจะแก้ปัญหาได้ไม่ถูกที่คันเท่าไหร่ถ้าที่ผมดูบรรดาผู้คร่ำวอดในวงการฟุตบอลพวกกูรูพวกอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นๆเนี่ยเขาก็ บอกว่าเฮ้ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกที่คันเลยซึ่งผู้ตัดสินเองก็ถูกวัดระดับแล้วจากการเข้าไปคัดกับฟีฟ่ามีเกณฑ์มาใครเป็น elite ใครเป็นชั้นระดับ first ใครเป็น second หรือว่าใครเพิ่งเริ่มเข้ามาในวงการนี้ก็จะมีระดับอยู่ซึ่งมันก็มีผลต่อการตัดสินบางเกม คิดว่าเกมไหนสำคัญก็ต้องใช้ elite หน่อยนะครับอย่างเมื่อวันก่อนมีเมืองทองเจอ BG อะไรเงี้ยก็เป็นเกมสำคัญเป็นต้นนะครับซึ่งนี้เองครับก็มองว่าน่าจะยังมีการแก้ปัญหาที่ไม่ค่อยถูกจุดนักแต่ก็ยังคงมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เหนือไปกว่านั้นเนี่ยมันก็ยังพอจะหาจุดการแก้ไขได้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวดูว่าการใช้งานแบบนี้เริ่มต้นสัปดาห์แรกสัปดาห์นี้เนี่ยเขาจะมีการ จับสลากมาแล้วออกมาเป็นอย่างไรค้านสายตาไหมบรรดา elite นั้นจะโดนจับไปอยู่สนามไหนนะครับอ่ะประมาณนี้พอแล้วครับก็จริงๆมีอยากพูดถึงเรื่องของ referee หรือว่าผู้ตัดสินเยอะมากนะครับแต่ก็พักไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาจับกันเยอะจับนานเพราะเขาจับไม่รู้เขาจับแค่คนเป่าหรือเปล่าเขาจับ linesman ได้ไหมหรือเขาจับ VAR เปล่าอันนี้ไม่รู้ไงก็เดี๋ยวรอดูนโยบายกันในสัปดาห์แรกจะได้พูดต่อได้นะครับแต่เชื่อว่าก็ ขึ้นชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเนาะจะเปลี่ยนแปลงทางที่แย่ลง หรือว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเนี่ย มันก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงไม่มีใครทราบว่าเปลี่ยนแล้วดีไม่ดีแต่ทราบว่าเปลี่ยนแล้วก็โอเคถ้าเกิดของเก่ามันไม่ดีพอนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ยังไงเสียแล้วฝาก ไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาว่ากันอิ่มๆเลยซึ่งผมว่าน่าจะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมในด้านอื่นแหละก็เดี๋ยวมาฝากกันต่อพรุ่งนี้ครับ